ว้าว การงัดหินแล้วมันจะได้ ติดมาเลย ใหญ่ด้วยนะทุกคน อุ้ย ใหญ่เลย สวัสดีทุกคนนะคะ หัวหยอง หัวหยอง อ้ายมาหาปูทุกคน แต่ว่าพ่อใหญ่คนนั้นน่ะ ไปหาปูคือกัน นี่เรางัดก้อนหิน โอ๊ย เสียใจเด้ ไม่เป็นไร เพราะว่าอ้ายคิดว่ามันจะไม่ค่อยมีคนวันนี้ เพราะว่าโดยส่วนมากฝรั่งเขามาไหม ถ้าว่าน้ำลงตอนเช้าอย่างเงี้ย มันจะไม่ค่อยมีคนนะคะ ถ้าน้ำลงบ่ายเที่ยงเนี่ยคนจะเยอะ แล้วงัดหาปู บรรยากาศวันนี้นะคะ เห็นไหม แต่สำหรับคนที่เคยหาปูเขาจะรู้ว่าฝั่งโน้นนะปูเยอะ โดยส่วนมากแล้วคนจะไปหาปูฝั่งโน้นนะคะ ไปมาฝั่งนี้ ตัวเลือกมันก็จะน้อยลง แต่ว่าเรามีเวลาเราก็จะค่อยๆหาไปเนาะทุกคนเนาะ ปูนี่ก็จะเอานะคะวันนี้ เอาไปดองพี่น้อง ปูนี้ไม่เอา ปูนี่เยอะมากเลยนะเนี่ย โอ้ย นี่ไง เดี๋ยวเปิด โอ้ย น้องไข่พี่น้องจ้ะ ไม่เอา เปิดดูตามนี้ ไซส์มินิ พอดีดอง มันก็จะมีแค่ปูแบบนี้นะคะทุกคน อันนี้ดองพอดีแซ่บ หน่อยโพดมาเนี่ย ไป นี่ไง โอ้ยตัวน้อย ว้าว นี่เสียงบ่พี่น้อง มันอยู่จังได ใส่ โอ้ยบ่ได้ เห็นฮูแต่บ่ได้พี่น้องเอ้ย มานี่ อุ้ย ใหญ่เลย ว้าว นี่จ้ะ ตัวแรกที่ใหญ่ ตัวน้อย มาดูตัวนี้ใช่หรือเปล่า ปูเนี่ย นี่มันค่อยๆหายไปเลยนะ นี่ ปูเนี่ย ฝนจะตกเลย เอา โอ้ย นี่จ้ะ ให้งัดหิน อึ๊บ อย่าบอกนะตัวแม่ ตัวผู้ ตัวที่สอง ปูนี่เพิ่นอำพราง นี่ จักกะปูหยังดันปิ๊บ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 เด้ เราไวขนาดเด้อจ้ะ ไวต่อแสงมาก นี่จ้ะ วันนี้จะไม่ค่อยคัดไซส์สักเท่าไหร่ ถ้าไม่ใช่ตัวเมียอายก็จะเอา แม่นตัวเมียปล่อย อีเพิ่นไปอยู่ดี หอยนี้อร่อย นี่ เฮ้ย ทิ้งหอยเลย เห็นไหม การงัดหินมันจะได้ง่ายกว่า เอ้ย ตัวผู้ ว้าว มีสิ โอ๊ย ปูนี่ไม่เอา อึ๊บ นี่จ้ะ วันนี้จะเอาก่อนนะคะ ค่อยไปคัดไซส์ทีหลัง งัดแล้วงัดอีกบ่นี่ โอ้ย เบิ่งนี่ นี่ไง ตัวแม่นี่ โทษ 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 ไปซะ โอ้ย ตัวแม่ ไม่เอา ปลาไหล ขนมปังฝรั่งเศส เราใช้มือมันง่ายกว่านะ โอ๊ย ปลาไหลทุกคน ปลาไหลเยอะมาก อึ๊บ ไปละ นี่ นี่ ปลาไหล ตอนนี้กล้ามหายแล้วหนึ่งตัว หนึ่งอัน ปลาไหล แม่ โอ้ สิไปใส่ ไอ้ว่าอีกบ่นานนี้ได้เก็บหอยเม่น หอยเม่นเยอะอยู่นะ กำลังผสมพันธุ์ นี่ เห็นบ่ตัวเมีย น้อยๆ เฮ้ย ก้อนหินมันหลายกว่านี้ ได้งัดๆ เอาฝั่งนี้นะ มางัดเบิ่งตรงนี้ โอ้ย ตัวแม่ ตัวนี้ ตัวแม่ ปูตัวนี้ส่วนมากตัวแม่ไอก็เอานะ แต่นี่ไอเริ่มจะคัดไซส์แล้วค่ะ ปูขนมปังฝรั่งเศส โทษ ไม่ใหญ่ ไม่เอา ปลาไหล ไม่รู้จะเอาได้หรือเปล่านะ นี่ ไม่ได้พี่น้อง ไม่ได้ ปูนิ่ม คืนให้ลาวก่อน ติดมาเลย ใหญ่ด้วยนะทุกคน ติดมาตามก้อนหินเลยจ้ะ มันความปูหลายหลายอีหลี มาเอาหอยนางรม อ้ายบ่รู้ว่าปูอิหยังเด้อนี่เด้อ นี่ อ้ายก็บ่เคยกินพร้อมจ้ะ เอ๊ะ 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 ไม่ผ่านไส้ เรากัดแล้ว ให้เรากัดแล้วก็ไปซะ โอ้ย ไปไหน ใหญ่ๆ เลยจ้ะ นี่ อยู่นี่นะ อย่าเกเร อันนี้ขออีกตัวนึง มีไหม ไม่มี หอยนะ ไม่รู้เขาเรียกหอยอะไร น้ำมาแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำเริ่มมาแล้ว ปูฝรั่งเศสหลายๆ เด้อจ้ะ แต่ว่าเพิ่นย้ายแล้วเพิ่นไปอยู่ไส อันนี้ส่วนมากจะเป็นงัดนะคะทุกคน เป็นงัดเอา โอ้ย โอ้ ตัวเล็ก ตัวน้อย รูนี้เหมือนจะใหญ่ มาดู มาดู เบิ่งจากขี้ที่เพิ่นกวาดนี่แม่ เบิ่งดู อยู่ไสล่ะ ไปดองพี่น้อง โอ้ยเนาะ ว่าอยู่ก็บ่เต็มจักเทื่อพี่น้อง เอาบังก่อน โอ้ย โอ้ย น้องมีไข่ ลมแรงแล้ว ปูตาแดง จะเอาได้หรือเปล่า นี่ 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 โอ้ย น้องไข่ โทษ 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 โทษหลายๆ ไป ไป ไข่เหรอ โอ้ย น้องไข่ โทษ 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 sorry sorry มาก จะเอาได้หรือเปล่านะ ทุกคนเอ้ย นี่ โอ้ เข้าลึกละ บักใหญ่เลยนะเมื่อกี้ดิ โอ้ย โอ้ย ตัวแม่ทุกคน แต่น้องไม่ไข่ ขอได้ไหม ขอนะคะ น้องไม่ไข่ นี่น้องไข่ไม่เอา ค่ะ เดี๋ยวให้เบิ่งตอนอยู่กันได้บ่หลายปานใดมื้อนี้ ว่าสิเอาตัวน้อยอะเอาออก ตัวที่ได้แรกๆ แต่ว่าแยกบ่ได้เพราะว่ามันกัดอายพี่น้อง ก็เลยเอาเมือเลย ตาเทเราก็ไป รู้แล้วสาเหตุนะ จักโมง เที่ยง บ่ายโมงแล้วมั้ง เมือกินข้าวปุ้นของเราที่บ้าน อื้อหือ เกือบบูดขาดหมดพี่น้องเอ้ย ตอนย่างนำ ก็ได้หลายอยู่ เอาตัวน้อยมานำเลย ย้อนว่าเอาออกคัดบ่ได้พี่น้องเอ้ย เอาเข้ามาเลย ก็เลยเอามาเลยจ้ะ ก็มาดองใส่ส้มตำเนาะ 7-8 ตัว ก็ถือว่าได้อยู่นะคะเนี่ย นี่ค่ะ โอเคทุกคน มีแต่แนวกิน แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะ เดี๋ยวให้ดู น้ำเปียก นี่เป็นหอยตลับของวันก่อนนะคะ วันนี้ก็จะกินปู ปูนี่อาจจะยังนะคะ วันนี้ก็จะกินเป็นหอยแมลงภู่ เอามาเมื่อวานนี้ แล้วก็ให้ดูหอยแมลงภู่ หอยแมลงภู่นะคะ เออ นั่นแหละค่ะ แล้วก็มี เดี๋ยวให้โชว์ โชว์อะไรอีก มีทั้งผลไม้ มีทั้งหอย ปู จัดการมานี่แหละ โอเค แล้วขออนุญาตไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ